วันนี้นะครับอยู่ร้านแคมป์วันแล้วก็มาเจอกระทะนะตัวใหม่ของ SNOWLINE นะครับทุกคนตัวนี้ เฟี้ยวมากมีช่องนี่ให้ใส่เครื่องเคียงด้วยนะ พวกอะไรนะกิมจิปะกิมจิกระเทียมอะไรเงี้ยย่างทำสเต็กเนาะใส่พงใส่พริกได้นะ อันนี้ที่เราเห็นอยู่เป็นขนาด ความกว้างอยู่ที่ สามสิบ เซนนะครับนี่อันนี้จะเป็นตัวเก่านะนี่ตัวเก่าก็มีนะ เห็นไหมสามสิบ เซนกำลังดีนะ เหมาะกับ สองคน อันนี้ว่าว้าวแล้วนะ มีอีกตัวหนึ่งที่มาใหม่ครับ ก็คือตัวนี้ ตัวนี้แบบ ใหญ่มาก อันนี้ไซส์ สามสิบหก เซนนะ จริงๆมีใช้จริง ๆ มันมีไซส์เล็กกว่านี้ด้วยครับ ก็คือไซส์ สามสิบสอง เซนนะ ก็จะเล็กกว่านี้ แต่เนี้ยคือถ้าใครไปครอบครัวใหญ่นะ ตัวเดียวจบ แล้วกระทะพวกนี้นะครับ มันใช้กับเตาฟืน เตาไฟ เตาแก๊ส เตาไฟฟ้านะ เตาแม่เหล็กอะ่ะ เออ ได้หมดเลยเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร induction ถ้าผมผมไม่รู้พูดถูกหรือเปล่านะคุณภาพดีนะ ตัวเนี้ยไม่ติดกระทะแน่นอนครับ ที่สำคัญคือเขามีกระเป๋านะ รอบนี้ขายแยกนะ นี่ กระเป๋ามีให้หลายไซส์นะครับ ก็ ซื้อไซส์ไหนก็เลือกเอานะนี่กระเป๋าของ SNOWLINE ใครสนใจก็มาจัดกันที่ร้านแคมป์วันสาขาหนองแขมที่เราอยู่ตอนนี้ได้เลยครับ จะทิ้งพิกัดให้อยู่ใต้คอมเมนต์นี้นะ